สองนะครับยังเหมือนเดิมนะครับเป็นทางด้านของมนไฟ เดินขยับเข้าไปหานะครับโอ้โหแต่ว่าดูนะครับนี่นะครับซ้ายไปก่อนเลยนะครับนาวีชกเกมตั้งรับสองดอกแล้วนะครับซ้ายสวยๆนะครับ
เป็นประเภทฝีมือจัดทั้งคู่เลยนะครับทั้งนาวีแล้วก็มนไฟครับ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับ แข้งขวาไปครับเป็นการช่วงชิงจังหวะการออกแข้งกันอยู่นะครับในช่วงนี้
คู่นี้อย่างที่คุณออสกับพี่อาลีแจ้งไว้ครับดาร์บี้แมตช์ดาร์บี้แมตช์บุรีรัมย์ครับ มาจากเมืองปราสาทสายฟ้าด้วยกันทั้งคู่ ไฟที่แล้วก็ไปโชว์ฝีมือไว้ที่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของทั้งคู่แล้วครับโอ้เป็นไฟแดงครับนาวีมาเฉือนเฉือนชนะไปแบบสุดมันวันนี้ <laughs> วันนี้มาล้างตากันครับที่ ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์ที่สนามมวยนานาชาติรังสิตโอ้วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้นอีชี่ขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับโสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทรวมถึงบริษัท Star Nation Universal จำกัดครับตู้เชื่อมเมโทรสายพันธุ์นักสู้ ขอบคุณบริษัท ซี พี Photon Cell จำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ ซี พี Photon คุณภาพระดับ World Class จาก ซี พี รวมถึงบริษัท เจ ที Car Center นะครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับมนไฟนี่เดินขยับเข้าไปหานะครับแต่ว่าพอเดินเข้าไปช้านี่โอ้โหแข้งซ้ายนี่ทำงานดีเหลือเกินนะครับทางด้านของนาวีหวดเข้าใส่นี่หลายดอกแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับว่าตอนนี้ทางด้านของมนไฟเองก็พยายามจะเร่งแต่ถ้าเดินช้านี่โอ้โหโดนเอาละครับแข้งขวามาเหมือนกันเรียกว่าซ้ายกับขวานะครับชิงจังหวะออกกันไม่มีใครยอมใครนะครับถึงตอนนี้
เชื่อว่าพี่น้องชาวบุรีรัมย์นี่แหมดูคู่นี้กันอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเป็นลูกหลานของท่านครับมีศอกด้วยครับมนไฟอ่ะยืนคุยไม่ได้ครับมนไฟพยายามจะติดตัวเพราะว่าแหมนาวีนี่ประเภท ขวามีไว้ยืนแข้งซ้ายนี่ออกได้เนียนนะครับ อ่ะชูทะเลาะเปิดเกมโดนซ้ายไปก่อนนี่แหละครับแหมถ้าช้าช้าโดนเลยครับเข้าในได้ทำอะไรได้ไหมครับออกอาวุธได้ไหมครับถ้าออกอาวุธไม่ได้นี่กรรมการแยกเลยแบบนี้ครับ
เออนี่ครับ อ่านี่ครับมวยมันคู่แรกมาเห็นโหนกแก้มนี้เริ่มปูดปูดแล้วครับจากการแลกศอกกันเมื่อช่วงกลางยกเรียนแจ้งเลยนะครับสำหรับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลครับจากแอนตาซินจะมอบให้กับนักชกที่เกิดแผลแตกนะครับเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันส่วนนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้ muaythai เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าใช้จระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาทต้องขอบคุณแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นรวมถึงท่านนายห้างวินัยวีระพุชงขอขอบพระคุณครับ
ซีของผู้กองรันนะครับ เอฟ ซี เพชรยินดีนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ ศึกมวยรอบดาวรุ่งเพชรยินดีอีสานนะครับจัดโดยสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในวันอังคารวันอังคารที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามห้ามพลาดเลยนะครับก็มวยเริ่มชกนี่สองทุ่มครับห้ามพลาดนะครับแปดกุมภาพันธ์ครับตามกันต่อนะครับแหมกำลังมันกำลังเร้าใจเลยครับ
เอาละครับสองยกแรกนี่ก็ว่าสนุกแล้วนะครับยกที่สามนี่โอ้โหเล่นกันตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเอาละครับมาดูนะครับว่าทางด้านของมนไฟเองนี่พยายามจะเบียดสาดแข้งแล้วก็ปล้ำในตีเข่าแต่นาวีนี่มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้วงในก็ได้เหลี่ยมนะครับบิดจนทางด้านของมนไฟนี่ล้มกิ้งไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้มาดูเริ่มจะตั้งหลักได้แล้วนะครับมนไฟโอ้โหจังหวะบิดแล้วก็แทงคาเชือกครับลูกนี้สวยครับทางด้านของนาวี
นี่ครับมาเหตุผลทำไมถึงเอามารีแมตช์ให้แฟนๆได้รับชมกันอีกไฟต์หนึ่งครับแล้วนี้ต้องขอบคุณนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ครับหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชดูแลและบริหารงานอยู่สาสกุลยิมครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่โดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับบริหารงานโดยท่านประธานดิ่งอยุธยาและคุณนิพาพันธ์พงศถิตขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหเร้าใจเหลือเกินครับบนเวทีครับยกนี้ยกสามผ่านไปครึ่งยกนะครับมนไฟยังเดินชวนทะเลาะเอาซ้ายจิ้มแม่จิ้มดื้อๆเลยครับนาวีอ่ะวงในตีได้ไหมมนไฟยัดได้ไหมครับตีแม่ดูครับโอ้โหแข้งขานี่รบกวนไว้ตลอดเลยนะครับนาวีไม่ให้ตีง่ายๆครับ
ดูว่าคู่นี้นี่ออกอาวุธทันกันเลยนะครับทั้งนอกทั้งในนะครับอยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันนะครับตอนนี้ทางด้านของนาวีนี่อาศัยจังหวะดักแทงแล้วก็ขวางเอาแล้วก็คาเอาไว้นะครับโอ้โหทำให้ทางด้านของมนไฟซึ่งพยายามจะเบียดปล้ำในนี่ก็ดูว่ายังทำอะไรได้ไม่ถนัดเหมือนกันนะครับโอ้โหเกมการชกคู่นี้นี่ถือว่าเร้าใจจริงๆนะครับ
นี่ครับมาจังหวะสู้กันที่วงในเอามานาวีตีโอ้โห เอามนไฟกรรมการแยกก่อนครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องแก้มือกันครับไฟแรกก็ชกกันแบบนี้ครับอ่ะนาวีเลือกออกเน้นๆโดนซ้ายไปอีกแล้วนะครับมนไฟจับได้เข้าในได้มีศอกใกล้ๆครับอ้าวขวาขวาในตีได้ไหมไม่ยังยังตีไม่ได้ครับจังหวะการขวางจังหวะการตั้งกำแพงของนาวียังเป็นอุปสรรคอยู่ครับ
โอ้โหถือว่าวันนี้ก็แก้เกมมาดีเลยนะครับทางด้านของนาวีนี่แหละครับซ้ายทิ่มตรงๆดักแทงซ้ายนะครับเรียกว่าซ้ายทั้งแถบเลยครับมาดูนะครับมนไฟเดินเข้าไปนี่เดินไปทื่อๆนี่โดนแล้วครับตอนนี้ทำท่าสะดุ้งให้เห็นทำท่าจะหยุดหรือเปล่านะครับเอาแล้วครับนาวีเริ่มจะได้ใจแล้วนะครับตอนนี้วงในตีพอตีได้นี่โอ้โหเฮฮาทันทีเลยนะครับแฟนมวยดูนะครับมาแล้วครับตอนนี้พยายามจะเร่งนะครับทางด้านของมนไฟ
โอ้โหอ่ะนี่ครับมาหมดยกก่อนคุณออสหมดยกพักคู่เดียวครับมาหมดยกที่สาม
กลัวแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของนาวีนี่เรียกว่าอาวุธก็หลากหลายกว่าครับ
อ่ะปักหลักกันใกล้ๆครับไม่ต้องไปคุยกันเยอะครับอ่ะตีได้ไหมตีได้ไหมครับมาจังหวะจับของนาวีครับ ตุ๊กแกเรียกพี่เลยครับกรรมการดึงแยกมากลางเวทีสู้กันต่อครับ
โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์ที่ภาษามวยเขาบอกคู่ขี้พลิกไปพลิกมาครับอ้าวขอแจ้งโปรโมชั่นของ Toyota K Motor นะครับรับประกันเครื่องยนต์แปดปีรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีกสิบปีครับ ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับโทรไปที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จาก Toyota K Motor ครับ
เอาละครับเรียกว่าทางด้านของนาวีนี่ออกมาใช้หลักเหลี่ยมเข้าช่วยนะครับตอนนี้ในขณะที่มนไฟนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในอย่างเดียวใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับมวยคู่นี้เพราะว่าออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกนะครับและเกมนี้ก็โอ้โหเบียดกันเหลือเกินครับ
โอ้โหนอกกับในเลยนะครับแม่แต่ว่าเหลี่ยมจับของนาวีนี่ก็แม่ดูจับไม่ไม่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับอ่ะตอนนี้จับตีตีได้แล้วครับเริ่มจะจับได้แล้วตีตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับมาแต่งตัวนานไม่ได้นะครับแต่งตัวนานไม่ได้ครับกรรมการแยกครับ
เออนี่ครับมามวยมันวันศุกร์มวยมันคู่แรกนี่ครับมาสนุกดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจแบบนี้มนไฟติดเข้าไปโอ้ยนาวีมาสกรูเสียบเอามามนไฟเสียบนาวีมาแขนไล่แขนสู้กันอ่ากรรมการแยกก่อนครับแยกก่อน
โอ้โหเรียกว่าจังหวะขวางนะครับลูกแก้ลูกกันนะครับทางด้านของนาวีวันนี้ทำได้ดีนะครับมนไฟเองก็พยายามจะเดินเบียดเหมือนกันนี่นะครับมาโดนแข้งซ้ายไปก่อนแล้ววงในเนี่ยลูกตั้งกำแพงเนี่ยทำได้ดีเหลือเกินนะครับมาดูนะครับว่าจะปล้ำได้หรือเปล่านะครับทางด้านของมนไฟเอาละครับตอนนี้มีหมัดมาช่วยแล้วนะครับต่อยหมัดไปก่อนแล้วก็ปล้ำในดูนะครับจังหวะจะเด้งตีนี่ทำไม่ได้นะครับโดนกดแขนไล่แขนเอาไว้ครับ
มนไฟนี่เป็นมวยที่จะเดินตลอดจริงๆอะครับโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดินไม่หยุดอ้าวหมัดมายังไม่ถึงหาตัวเจอไหมครับโอ้โหไปโดนเข่าก่อนอ้าวตีตีได้ไหมมาเนี่ยครับมันยังไม่มันยังไม่ต่อเนื่องครับจังหวะตีได้นี่ก็เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันนะครับมนไฟ
เอ้าไม่สนครับมาน้ำเงินติดเข้าไปนี่ครับมาจอมลงทุนโอ้ยไม่ล้มด้วยไม่ล้มบิดบิดบิดเอาเกาะได้แล้วตอนนี้ใครตีใครมนไฟตี กรรมการแยกก่อนครับ
เอาละครับเรียกว่าช่วงนี้นะครับทางด้านของมนไฟเริ่มจะเดินเบียดเดินปล้ำได้เหมือนกันนะครับรับเยอะไม่ได้นะครับทางด้านของนาวีดูนะครับมนไฟนี่เริ่มแรงขึ้นมาแล้วไม่มีท้อนะครับเบียดชนตลอดปล้ำในดูต้องปล้ำได้ให้ได้แล้วก็ทำให้ได้สม่ำเสมอนะครับต้องต่อเนื่องครับ
เจอลูกขวางแบบนี้ครับมหามนไฟก็ยังยกตีเข่าไม่ได้นะครับไม่มีท้อนาวีถีบไว้ก่อนครับนาวีขยับมาหลังหลังไม่พิงเชือกมีหมัดจิ้มด้วยครับโอ้หมัดซ้ายนี่จิ้มได้แม่นยำถีบไว้อีกครับ
โอ้โห
พยายามจะไล่สุดๆเลยนะครับหมดยกสี่ครับพักก่อนแป๊บเดียว
นะครับบอกว่าต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาช่วยนะครับเบียดอย่างเดียวโอ้โหแต่ว่าไม่มีตกใจนะครับนาวีนี่ก็ถือว่าเก๋าเหมือนกันนะครับออกแข้งสกัดเอาไว้นะครับวงในนี่ก็ล็อกไว้เลยนะครับทำให้ทางด้านของมนไฟซึ่งพยายามจะเบียดต่อยหมัดฟันศอกแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
เข้าในเนี่ยครับ อาวุธความเร็วนี่ นาวีนี่มีเหนือกว่าเลยนะครับ โอ้โหดูสายตาครับโชว์สายตาด้วยครับหมัดหน้าหมัดหลังตอนนี้นี่ ดูออกอะไรก็สวยงามไปหมดครับ เดินเดินหาตัวเจอไหมครับโอ้โหไวจริงๆครับวันนี้นาวี
อ่ะ ยังมีครับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินครับเตะก้านคอศอกกลับเขาโอ้ยอ้าวฮุก มาอ่ะยังได้ลุ้นยังได้ลุ้นครับอีกประมาณสองนาทีเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินมอบให้เนอะ <laughs> แฟนๆบอกอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นครับ
อ่าอ่าอ่าโยกโยกโยกต้องกะระยะให้ให้ให้ถูกนะครับโอ้ถ้ากะขาดกะเกินเดี๋ยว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 มีเรื่องครับเอ้าเวลายังเหลือนะครับโดนไม่โดนครับมนไฟเขาไม่ต้องไปสนใจแล้วครับตอนนี้หมัดอย่างเดียวอ่าอย่าตกใจนะครับโอ้โหคู่นี้นี่อ่าให้ตื่นเต้นกันทุกวินาทีเลยครับเปิดหัวความมันของเราครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ
เรียกว่าโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ต้องต่อเนื่องกว่านี้นะครับเอาละครับตอนนี้ทางด้านของมนไฟพยายามจะรุกไล่นะครับแต่ดูวงในครับโอ้โหเรียกว่าคอยขวางคอยกันเอาไว้ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้นี่ทำให้มนไฟตีไม่ได้นะครับดูนะครับอย่าชูไม้ชูมือนะครับเพลินนะครับมานะครับอาวุธนะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีเอาละครับมาเลยครับตัวนี้ไล่ถลุงเป็นการใหญ่เหมือนกันครับต่อยซ้ายต่อยขวาพั่วไปหมดเอาเลยครับโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดน
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวครับแม่ชูมือครับชูมือครับเหมือนมนไฟโมโหครับโอ้พยายามจะไล่ต่อยเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีครับโดนไหมโดนไหมครับมาเอาใกล้ๆยัดเข่าเข้าไปครับโอ้โหดูมาตั้งกำแพงไว้ก่อนนะครับนาวี
แฟนๆบอกอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นครับ นี่ครับแหมรวบไว้ก่อนรวบไว้ก่อนนาวีฝ่ายแดงนี่ แหมกระซิบข้างหูบอกเกลอเกลอพอแล้วพอแล้วเด็กบุรีรัมย์ด้วยกันมาไป ยืนกินลูกชิ้นยืนกินด้วยกันดีกว่าอย่าเพิ่งพอแล้วฝ่ายแดงบอกพอแล้วแต่ว่าน้ำเงินยังไม่พอนะครับเวลายังพอมี
โอ้โหใจสู้จริงๆนะครับมนไฟ โดนไปต้องบอกว่าเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดไม่ว่าจะเป็นลูกถีบหรือว่าแข้งนะครับโอ้แต่ว่าไม่ท้อเลยนะครับนี่แหละครับคุณภาพการทำมวยของค่ายววัฒนะครับ อ่ะเวลาไล่หลังมาแล้วนะครับอ่ะมาโอ้โหแกไวจริงๆครับโอ้โหดูสายตาครับ โอ้โหดูมาเก๋าด้วยครับอย่าอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทนะครับ
โชว์เหนือเลยนะครับตอนนี้โอ้โหเอาละครับมาดูนะครับว่าจะเป็นผลหรือเปล่านะครับทันไม่ทันเอาโดนนะครับไม่ใช่หมัดนี่ก็โดนนะครับแต่ว่าไม่ต่อเนื่องยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับอ่าโอเคครับจบครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ
นี่ครับครบห้ายกแล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับเพราะเป็นมวยดังมวยเก่งจากจังหวัดเดียวกันแล้วครับจากบุรีรัมย์ เรามาดูครับอดใจรอนิดนึงครับดูว่ากรรมการท่านจะหันไปชูมือทางด้านไหน ไฟแดงครับนาวีออิเล็กทริกโอ้ชนะคะแนนมนไฟวอวัฒนะแบบสนุกเลยครับช่วงนี้เราพักคู่เดียวนะครับเดี๋ยวคู่ต่อไปเพชรวานอนนายกสร้อยเทศบาลตำบลเวียงยอ